สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกับปังจังอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ จะมาสอนเอากระเป๋าอันนี้ให้ได้นะคะว่า เอาจากไหนนะคะ ก่อนแรกนะคะน้องๆต้องเข้าไปที่เกมนี้เลยนะคะ หรือว่าน้องๆนะคะ หาไม่เจอค่ะ น้องๆสามารถดูได้นะ เดี๋ยวพี่กดให้ดู นี่เลยนะคะน้องๆลอกตามนี้ได้เลยนะคะ ลอกตามนี้ได้เลย แต่ คำนี่แบบ ยาวมากดูดิ ยาวจัดจ้ะ แล้วก็พอเราเจอเสร็จแล้วใช่ปะเราก็เข้าไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราให้โหลดก่อนนะคะ มันก็จะขึ้นหน้ารถไฟมานะ คือเกมนี้นะคะ เรานะคะเล่น คือเกมเนี้ยไม่สามารถเล่นสองคนได้นะคะ คือแบบต้องเล่นคนเดียวนะคะ ของน้องๆจะไม่เหมือนพี่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานพี่ก็เล่นไปแล้วนะคะ แล้วก็ วันพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธด้วย เพิ่งเล่นไปนะคะ แต่ของพี่เลเวลถึง 25 แล้วนะคะ ถ้าน้องเข้ามาแล้วนะคะ น้องต้องทำตามที่คิตตี้บอกหมดเลยนะคะ และส่วนอันอื่นจำไม่ได้ <laughs> พอน้องๆเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ น้องต้องทำภารกิจที่คิตตี้บอกนะคะ ว่าไปสร้างบ้านตรงนู้นตรงนี้ ไปสร้างร้านค้าพูดผิด ไม่ได้สร้างบ้าน พอเราได้แล้วใช่ไหมเราก็มาสร้างร้านตรงนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ น้องๆนะคะ ต้องทำอย่างนี้ค่ะ ให้ เนี่ยครบ 1,000 คนนะคะ ถึงจะได้กระเป๋า ตัวนี้ค่ะ ครบ 1,000 คนนะคะ ถึงจะได้กระเป๋าตัวนี้เนาะ ก็ขอให้น้องๆสู้ๆต่อไปนะคะ อดทน ก่อนค่ะ อดทนกับลูกค้าก่อนค่ะ อดทนกับลูกค้าก่อนเถอะ ตอนนี้นะคะ พี่ถึงไหนแล้ว พี่ถึงแค่นี้เองนะ ถึงแค่นี้เองอะ่ะ นี่ พลาสติกมีด้วย โอเค อิฟ โอเค แล้วหมาตอนนั้นไงอ้าวยังไม่ได้จ้างเข้ามาเลยโอเคจ้างเข้ามาแล้ว โอเคเรียบร้อยจ้างนี่จ้างน้องหมามาเรียบร้อยสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อว่า น้องหมาสีดำนะคะ น้องหมาสีดำเบอร์และ โอเคค่ะ พอน้องๆครบ 1,000 แล้วใช่ไหมคะน้องๆก็ ออกมาจากเกม ออกมาจากเกมก่อน พอเราออกมาจากเกมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะน้องๆก็กดไปที่อวตารของตัวเองนะคะ แล้วก็ ไปดูเมนูตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะคำว่ากระเป๋านะคะเห็นไหมคะถึงจะได้กระเป๋าตัวนี้นะคะทุกคนนี่ ที่ในคิตตี้นะคะ แต่ตัวไข่ตรงนี้นะ ถ้าเราอยากจะซื้อนะคะมันแพงมากๆดูดิ199เอง นี่มีกระเป๋าคิตตี้ด้วย มีเป็นลูกลายหัวใจนะแต่เขาชอบอันนี้มากกว่า ก็แค่นี้นะคะสำหรับเอากระเป๋านะคะ ขอให้น้องๆนะคะอดทนวันค่ะอดทนกับร้านค้าที่คิตตี้นะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ